สวัสดีครับ พบกับผมคำมั่น สร้อยรีนะครับ เป็นรายการอีกรายการหนึ่งนะครับ ที่ผมได้มาพบกับพี่น้องหลายๆคนนะครับ ก็เป็นรายการใหม่ที่ตั้งใจทำขึ้นมานะชื่อรายการว่า Bible on Tour นะครับ นี่เป็นเทปแรกเลยนะฮะที่ได้มาพบกับทุกๆท่านนะครับ รายการนี้นะครับเป็นรายการที่ตั้งใจทำด้วยจุดประสงค์ที่สำคัญมากๆเลยนะฮะเกี่ยวกับการนำเสนอสาระความรู้พระคัมภีร์นำหลักสำคัญสำคัญของพระคัมภีร์นี่นะมาพูดมาคุยมาอธิบายมา นำเสนอให้พี่น้องทุกๆท่านที่มีใจหิวกระหายพระวจนะของพระเจ้าได้มารับฟังรับชมกันนะครับ ก็พูดถึงวัตถุประสงค์เนี่ยนะก็จะมีวัตถุประสงค์สำคัญอยู่สามประการที่ที่อยากจะบอกว่าทำไมจึงเป็นรายการ Bible on Tour ที่ต้องการนำเสนอพี่น้องนี่นะครับ วัตถุประสงค์แรกเลยนี่นะฮะก็คือว่า อยากจะให้เป็นเป็นเหมือนแหล่งความรู้พระคัมภีร์ เพราะว่าผมตั้งใจที่อยากจะนำสิ่งต่างๆในพระคัมภีร์นี่นะครับพระวจนะของพระเจ้าที่มีหกสิบหกเล่มนี่นะฮะได้นำมาเสนอให้กับพี่น้องนะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นความรู้เชิงประวัติศาสตร์พระคัมภีร์บางทีก็จะนำเชิงความรู้พระคัมภีร์เชิงประวัติศาสตร์เนี่ยมาพูดมาคุยมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นเชิงความรู้แบบเป็นหลักการพระคัมภีร์นะฮะบางทีก็จะต้องอาจจะใช้ สิ่งต่างๆที่เป็นหลักสำคัญของพระคัมภีร์นะฮะที่เป็นหลักการเลยมาพูดมาคุยกับพี่น้องนะครับหรือบางทีก็อาจจะเอาสิ่งต่างๆที่เป็นเป็นความรู้พระคัมภีร์หลักการของพระคัมภีร์เนี่ยนะฮะมา มาตีความเชิงประยุกต์เพื่อพี่น้องจะสามารถรู้ว่าเอ๊ะพระคัมภีร์ตอนนี้ที่พูดแบบนี้อย่างนี้นะฮะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรบ้างนะครับ วัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยก็คือว่าอยากจะให้เป็นแหล่ง เรียกว่าแหล่งอาหารฝ่ายวิญญาณนะเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมาก คือผมได้พบปะกับพี่น้องคริสเตียนมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีพี่น้องคริสเตียนหลายคนเนี่ยเขาได้มาพูดคุยกับผมนะเขาบอกว่าอยากได้อาหารฝ่ายวิญญาณ นะครับ ซึ่งการที่เขามีใจหิวกระหายปรารถนาอาหารฝ่ายวิญญาณแบบนั้นถือว่าเป็นสิ่งดีมากนะครับ ดังนั้นรายการ Bible on Tour เนี่ยก็เลยตั้งใจอยากจะให้รายการเนี้ย เป็นเหมือนแหล่งอาหารฝ่ายวิญญาณที่สามารถป้อน ผู้คนที่หิวกระหายให้เขาได้อิ่มหนำได้อิ่มในพระวจนะของพระเจ้า และอาหารนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขาได้เจริญเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้านะครับวัตถุประสงค์ที่สามนี่นะครับก็คือว่า ต้องการอยากจะให้รายการเนี้ยเป็นรายการที่มีหลัก คำสอนของพระคัมภีร์ที่ถูกต้องที่ออกไปสู่ผู้คน แล้วก็ทำให้ปกป้องคนไว้ในทางของพระเจ้า นะฮะเพราะว่าหลักคำสอนที่ถูกต้องจะเป็นหลักที่ปกป้องคนไว้ในความเชื่อในพระเจ้าได้ดีนะครับผมเนี่ยได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านทองฮะที่เขาค้าขายทองคำเขาบอกว่า ทองเนี่ยแค่เขาจับขึ้นมาเนี่ยมือเขาสัมผัสเนี่ยเขารู้เลยว่าอันนี้ทองจริงหรือทองปลอม ที่เขาสามารถรู้ได้แบบ ง่ายๆว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมเนี่ย มันเกิดจากการที่เขาคุ้นเคยกับทองจริง เขาจับทุกวัน พอวันไหนที่เขาไปจับทองที่มันเป็นทองปลอม เขาจะรู้ทันทีเลยว่านี่คือของปลอมไม่ใช่นะเขาจะสัมผัสรู้ขึ้นมาทันทีนะเหมือนกันครับ คนคริสเตียนถ้าได้ได้สัมผัสได้ยินได้ฟังคำสอนที่ถูกต้องเรื่อยๆบ่อยๆนะฮะเวลาเขาไปเจอคำสอนที่มันไม่จริงคำสอนปลอมคำสอนเท็จเนี่ยนะฮะ เขาจะแยกแยะได้ทันที เกี่ยวกับคำสอนผิดนี่นะฮะพี่น้องก็จะเห็นว่าพระคัมภีร์ได้สอนได้เตือนไว้เยอะมากเลยเกี่ยวกับ โดยเฉพาะช่วงยุคสุดท้าย วาระสุดท้ายนั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่าคำสอนผิดจะมี กระจายออกไปมากมาย เกลื่อนเกลื่อนกลาดจนทำให้คนเนี่ยนะหลงไปกับพวกคำสอนผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนนะครับ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าพระคัมภีร์ก็เตือนไว้แล้วว่ายุคสุดท้ายคนก็จะไม่ค่อยสนใจกับแก่นหลักของความจริงในพระวจนะของพระเจ้านะดังนั้นรายการเนี่ยจึงปรารถนาอยากจะนำเสนอให้ให้ให้พระคำของพระเจ้านี่นะครับ ได้กระจายออกไปให้คนได้มีฐานพระคัมภีร์อย่างมากมายทีเดียวนะครับ ผมดูพระคัมภีร์เนี่ยนะก็จะเห็นว่ามันจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องหาวิธีเอาพระวจนะของพระเจ้าไปสู่ผู้คนให้คนได้มีได้มีพระวจนะที่ถูกสะสมในชีวิตเยอะๆครับ ไม่งั้นจะเป็นจุดอันตราย เช่นพระคัมภีร์สองทิโมธีบทที่สี่ข้อสามเนี่ยพระคัมภีร์ก็บอกว่า จะถึงเวลาหนึ่งที่คนจะ ไม่สนใจต่อหลักคำสอนที่ถูกต้อง คือคนจะ มุ่งไปสนใจกับสิ่งที่มันไม่ได้มีแก่นสาระ ไปสนใจกับพวกที่มันเป็น สิ่งที่มัน สร้างความบันเทิงเริงรมใจให้กับ คนแต่ไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์ในในเชิงสาระชีวิตนะครับ หรือในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อหนึ่งเนี่ยพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ก็ถือว่าเป็นการเตือนเลยนะพระคัมภีร์ก็บอกว่าจะมีผู้พยากรณ์เท็จ คำสอนเท็จ นะผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จผู้สอนเท็จนี่นะจะจาริกไปในที่ต่างๆทั่วโลก ก็คือเขาก็จะออกไปหว่านคำสอนที่ผิดเพี้ยน คำสอนเราเนี่ยเขาเรียกว่าพระคัมภีร์เนี่ย ถ้าคำสอนที่มันผิดเพี้ยน มันเป็นเหมือนยาพิษ และเป็นอันตรายต่อชีวิตฝ่ายวิญญาณ มันเหมือนเรากินยาพิษยาพิษแม้แต่นิดเดียวก็เป็นอันตรายต่อร่างกายเราคำสอนถ้าเป็นคำสอนผิดเพี้ยนแม้แต่นิดเดียวก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อจิตวิญญาณอย่างมากนะเราจึงปรารถนาเหลือเกินที่อยากจะให้รายการนี้นะครับ Bible on Tour เนี่ยเป็นรายการที่นำเสนอหลักคำสอนที่ถูกต้องที่เป็นแก่นหลักพระคัมภีร์ไปถึงพี่น้องคริสตชนนะในที่อยู่ในที่ต่างๆทั่วโลกนี้นะครับที่สามารถจะเข้ามาชมในรายการนี้นะครับครับถ้าจะอธิบายเชิงเหตุผลว่าทำไม จึงต้องเป็น Bible on Tour นี่นะฮะ ก็มีเหตุผลเชิงพระคัมภีร์มากมายจริงๆนะเพราะว่า พระคัมภีร์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นฐานที่สำคัญของชีวิตมนุษย์จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้านะพระคัมภีร์มีความจำเป็นนะครับเพียงแต่ว่าคนไม่เชื่อพระเจ้าเขาอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญ แต่ว่าคนที่เชื่อพระเจ้านั้นก็ได้รู้ได้เข้าใจว่า พระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ ผมได้ยกพระคัมภีร์มาสามข้อที่จะอธิบายว่า พระเยซูเนี่ยได้พูดถึงน้ำหนักเกี่ยวกับพระวจนะในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย มากมายนะครับ เช่นมัทธิวบทที่สี่ข้อสี่พระเยซูเนี่ย ได้ ใช้ประโยค คำแบบนี้นะบอกว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า คือพระเยซูพยายามพยายามบอกเกี่ยวกับเรื่องพระวจนะบอกว่า มนุษย์เราเนี่ยจะต้องมีพระวจนะเข้าสู่ชีวิตของเราเป็นเหมือนการกินอาหาร ตราบใดที่ฝ่ายกายภาพเราเนี่ยนะกินข้าวเนี่ยวันหนึ่งเรากินข้าววันละสามมื้อเนี่ยพระวจนะที่เข้ามาสู่ชีวิตเราเนี่ยก็ต้องเป็นเหมือนที่เรากินข้าวนะครับก็ต้องเข้ามาสู่ชีวิตของเรามากๆเรื่อยๆนะครับเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณนะครับนะนี่ก็เรียกว่าเป็นเหตุผลที่สำคัญและว่าฝ่ายจิตวิญญาณเราก็ต้องมีอาหารที่เข้ามาหล่อเลี้ยงไม่งั้นจิตวิญญาณเราก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้นะครับ และพระเยซูยังไปพูดไว้อีกตอนหนึ่งนะอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่หก ข้อหกสิบสาม พระเยซูพูดไว้ แบบนี้ว่าจิตวิญญาณเนี่ยเป็นที่ให้มีชีวิต ส่วนเนื้อหนังไม่ได้มีประโยชน์อะไรถ้อยคำที่เราได้กล่าวกับพวกท่านทั้งหลายนั้นเป็นเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต ถ้อยคำหมายถึงพระวจนะที่พระองค์ตรัสไว้ เป็นชีวิต คือพระเยซูกำลังพูดในพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อหกสิบสามตอนนี้บอกว่า พระวจนะเนี่ยคือชีวิต เมื่อพระวจนะเป็นชีวิตพระวจนะเข้ามาสู่เรา มันก็เกิดชีวิตในเรา นะนั้นจึงเห็นสัจธรรมเรื่องนี้ชัดเจน คนที่ไม่มีพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยก็เป็นเหมือนคนที่ตายแล้วในฝ่ายวิญญาณ นะคนไม่เชื่อพระเจ้าก็เรียกว่าฝ่ายจิตวิญญาณเขาตายแห้งสนิทนะ ส่วนคนที่เชื่อพระเจ้านั้นเมื่อเขามีพระวจนะเข้ามาสู่ชีวิตเรื่อยๆมันก็เกิดเป็นชีวิต ในเขา นะคริสเตียนหลายคน เมื่อไม่ได้มีพระวจนะของพระเจ้าชีวิตเขาก็เหี่ยวแห้งลงเรื่อยๆ จะสังเกตง่ายๆคริสเตียนหลายคนไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยฟังเทศน์ไม่ค่อยไปโบสถ์ไม่ค่อยไปสามัคคีธรรมนะชีวิตจะเหี่ยวแห้งเรื่อยๆเพราะไม่มีพระวจนะเข้ามาสู่ชีวิตนี่นะครับ อีกอันนึงนะครับกล่าวไว้อยู่ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดตรงนี้พระเยซูได้สอน เกี่ยวกับเรื่องรากฐานสองชนิด ก็คือบอกว่าคนที่มีปัญญาคือคนที่มีพระวจนะเป็นรากฐานที่สำคัญในชีวิตคนที่โง่เขลาคือคนที่ไม่มีรากฐานพระวจนะ หมายความว่าคนมีปัญญาจะสร้างฐานชีวิตด้วยพระวจนะของพระเจ้าชีวิตเขาก็มั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงแม้เจออุปสรรคปัญหาเจอคลื่นลมพายุชีวิตเขาก็มั่นคงอยู่แต่คนที่โง่เขลาเนี่ยจะไม่ไม่สนใจการสร้างรากฐานชีวิตของตนเองด้วยพระวจนะดังนั้นชีวิตเขาจึงไม่มั่นคงพอเจออุปสรรคเจอปัญหามาก็ทำให้เขานั้น แกว่งไปแกว่งมาแล้วก็หลุดล่วงจาก พระเจ้าได้นะครับดังนั้นจึงถือว่าพระวจนะเป็นรากฐานชีวิตที่สำคัญที่พระเยซูสอนไว้ตอนนี้นะครับก็เป็นเหตุผลดังนี้แหละฮะที่ทำให้เกิดรายการที่เราตั้งใจทำก็คือรายการ Bible on Tour นะครับเป็นรายการที่ต้องการให้ทุกคนได้มีพระวจนะของพระเจ้าเป็นแก่นหลักรากฐานที่สำคัญของชีวิตนะครับดังนั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับให้ติดตามรายการ Bible on Tour ของเรานะครับเพราะว่าเราปรารถนาอยากจะเห็นทุกๆท่านได้รับพระพรสิ่งดีผ่านรายการของเรานะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ รับการอวยพรจากพระเจ้าชีวิตจำเริญขึ้นด้วยพระวจนะของพระองค์นะครับขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ให้คนเห็นชีวิตเราและเขาจำเริญขึ้น หมายความว่าชีวิตของเราจะต้องเป็นแรงพลังที่ทำให้คนอื่นดีขึ้น